อะไรครับ
เขาแวะต้นปลาร้าจ้ะ
ต้มปลาร้า
ตุน
ตุ๋นปลาร้ามีอะไรบ้างฮะ
ใช่ ก็มีหมูสับ
หมูสับ
ไข่
ตะไคร้
ไข่
ไข่คือ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ค่ะ
หมูสับไข่ไก่อ่ะมันน่าจะตุ๋นไข่นี่ครับแล้วมันจะมาเรียกปลาร้า
ก็ใส่ปลาร้าด้วย
อ๋อใส่น้ำปลาร้า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนื้อปลาร้าล้วนๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะคำว่าเนื้อปลาร้าคือเนื้อปลา
เนื้อปลาร้า
เนื้อปลาร้าแล้วไม่ใช่เนื้อปลาเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อปลาแต่เป็นปลาร้าอ๋อสูตรจากที่ไหนครับเนี่ย
ปลาร้า ค่ะ สูตร
สูตรมาจากไหน จากที่ไหนบ้านไหนบ้านไหน
จาก กัมพูเชียค่ะ
กัมพูเชียบ้านไหนบ้านไหน
กัมพูชาค่ะ
หมู่บ้านน่ะหมู่บ้านน่ะ
หมู่บ้านอยู่ <laughs> อยู่สมุทรปราการจ้ะ
ไม่ใช่ ที่กัมพูชามีจังหวัด
อ๋อเหรอ อ๋อ จังหวัดกัมพูจาม
กัมปงจามอ๋อ
จ้ะ อ่า
โอเค นี่ก็มีแค่หมูสับมีแป้งไหมไม่มี
ไม่มีจ้ะ
อันนี้กำลังจะหั่นหอม
หอมใส่
ใส่
ซอยหอมใส่
ซอยหอมอ๋อเป็นอาหารพื้นถิ่นหรือเป็นอาหารประจำชาติ
ประจำชาติจ้ะ
ประจำชาติเลยแม่เจ้าไข่ตุ๋นกับปลาร้าเนี่ยนะ
จ้ะ อ่า
แม่ โอ้ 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 พอเสร็จจากใส่ผักชีแล้วไปไงต่อครับ
ก็เอาไปนึ่งค่ะ
ไปนึ่งโอ้ กินกับข้าวสวย
จ้ะ
กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้จ้ะ
โอ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเนาะ
ค่ะ
โตก็เอาของผสมนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับใส่ไปในภาชนะที่จะไปนึ่งนะครับแล้วก็จะมาท้าพิสูจน์กันเดี๋ยวมาดูกันว่ามันหดไหมนะครับเพราะว่า ตัวของภาชนะเนี่ยไม่รู้ว่าหดไหมแล้วก็แต่งหน้าด้วยพริกสดเนาะ
ค่ะ
แต่งหน้านิดนึงนะครับตัดรสนะครับ
ฮะ ใส่กระทงยายอะ เหรอ
อืม
หนูจะขอเดี๋ยวจะก็
เตรียมเอากระทะมาใส่นะครับ
หม้อซึ้งอ่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวของผสมจะมาใส่ในนี้นะเขาใส่น้ำร้อนแล้วก็ต้มน้ำให้ร้อนก่อน วางมั่งวางปุ๊บใส่ซึ้งเรียบร้อยครับ
เอาไปใส่นู้นจ้ะ
อ๋อไปใส่ในซึ้งเลย
ค่ะ
อ๋อนึ่งไปใน
ค่ะ
แล้วจะใส่อะไรฮะ
จะใส่กระทงค่ะ
อ๋อใส่กระทงนี่นะครับโอเคโอเค โอเค
ตั้งดีๆนะเดี๋ยวหม้ออันนั้นหก
นี่ครับ
เดี๋ยวหม้อคว่ำ
ก็กระทงที่สองนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริกนะครับ ตาแบบนี้อ่ะปิดฝาครับผมไปเขาจะปิดฝานะครับความร้อนได้ที่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเราก็มาดูกัน เสร็จนี้ทำอะไรต่อครับ
ค่ะ
รอ
รอจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงเนาะ
จ้ะ
มาสักกี่นาทีครับรอกี่นาที
ประมาณ30 นาที
30 นาที
ค่ะ
40โอ้ นานจัง
แล้ว
โอ้ สุกไหมฮะจิ้มดูไหมเช็คไหม เช็คดูหน่อยเช็คดูหน่อย ตกลงว่ากระบวยนี้เกือบแหกนะเนี่ย ดูนะครับแต่เขาก็เช็ค
ให้ชิมรสมัน
ชิมดูชิมดู
ยัง
ยังวะยังไม่สุกใช่ไหมยังไม่สุก ข้างใน ยังไม่สุกเนอะ
นี่ยัง จ้ะยังจ้ะ
อีกครึ่งชั่วโมงเนอะ
จ้ะ
โอเค ก็ตักน้ำเพิ่มนะครับใส่น้ำเพิ่ม ไม่ได้เทลง กระบวยเนอะ เพิ่มน้ำ โอ้น้ำมันแห้งจริงด้วยนะ
เพราะว่ามันเยอะไป
เดี๋ยวเรามารอดูต่อนะว่าจะไปยังไงเนาะนี่ก็15
จ้า
นาทีไปแล้วอีก15 นาทีเนาะใจร้อนเกินไปเปล่าหรือเช็คเฉยๆโอเคโอเคนี่ก็เป็นชุดผักที่เอาไว้ทานกับ
จ้า ค่ะเช็คเฉยๆค่ะ
ไข่ตุ๋นปลาร้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ แข็งแล้วถ้าแข็งใช้ได้
เดี๋ยว
ลงไปนะ
ถ้าแข็งใช้ได้
อ๋อสุกแล้ว
ชิมชิมชิม ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง เปิดฝาใหม่ดีกว่าไม่ไหวไม่เอาเอาใหม่
เอามา
กดใหม่เอาใหม่ พี่โอชิมพี่โอตักชิม ชิมหน่อย
ไอพี่โอที
พี่โอชิมปุ๊บ จะได้ไหมฮะสุกยัง
สุกแล้วค่ะ
ช่างงัน
ชะงันจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไป ดูว่าไปกินกับเครื่องเคียงแล้วมีเครื่องเคียงแนะนำเครื่องเคียงด้วยคุณโอมีอะไรบ้างฮะ เครื่องเคียง นี่เครื่องโอ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ดูนะครับไม่ได้ทำขายนี่ทำกินเองนะ
ค่ะ
โอ้ แล้วเป็นอาหารต่างชาติด้วย
ใช่
ไม่ใช่อาหารบ้านเรานะครับของนานาชาติเลยนี่ หากินไม่ได้ง่ายนะ โอ้ สรุปก็ไอ้ถ้วยนี้มันบวมนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่แต่บวม แล้วกินกับอะไรครับเนี่ย กินกับผักนะฮะไหนแนะนำผักหน่อยแนะนำผักหน่อยมีผักอะไรบ้าง
มีผักเนี่ยผักเนี่ย
มี พูดเลย
นี่กะหล่ำค่ะ
no กะหล่ำคือคาเม
ค่ะ ค่ะ ทำไม
กัมพูเจีย
นึงใส่แค่นึงเลยจังเลย
ภาษาอะไรกะหล่ำอ่ะ
อันนี้ก็เรียกสไปกระดาว
ปักกีเดา
สไปกระดาว
สไปกีเดา โอเคเอามะเขือ
ตรอบสรวย
ตรอบตรวยโอเค ตัวฝักยาว
อันนี้ สนไดกัว
ซอนไดกัว
จ้ะ
โอเคแตงกวาโปรซอ
อันนี้ตรอซะ จ้ะ
โอเค นี่คือกินข้าวเหนียวกันหรือข้าวสวย
กินกับข้าวสวยจ้ะ
ข้าวสวยโอเคกินยังจะกินยัง
ฮะ
กินยังกินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อยไปเอาข้าวมา
เอา พี่นมไม่กินเลย
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวจะชิมไม่เฉยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินข้าวอยู่แล้ว กินข้าวยากต้องกินข้าวนุ่ม
เอาพี่นี่มากินนี่
มาพี่วีมากินให้ดูหน่อยพี่วี
ข้าวหอมมะลิ
โอ้ นี่ข้าวได้มาแล้วครับ
ค่ะ
กินให้ดูกินให้ดูข้าวภาษาเขมร
บาย
บายอ๋อ
จ้ะ จ้ะโคบายบิซาบายยำบาย
กินข้าว ยามบ่าย
ค่ะยำบายนี่ก็ภาษาแบบคนของเทพเข้าใจกันใช่
ยำบาย
อันนี้เขาเรียกยำบาย
ฮะ ยามบ่ายแปลว่า
จ้ะ แต่แปลว่ากินข้าว
กินข้าว
ค่ะรับประทานข้าวนี่ก็โฮบาย
โฮปบายอ๋อมันเป็นหมายถึงว่าทางการภาษาบ้านภาษาถิ่นเนาะ
จ้ะ ใช่ จ้ะ
โอเคอ่ะกินให้ดูหน่อย
ค่ะ แล้วก็เขาก็กินแบบนี้จ้ะ
ครับไปเลยครับ โอ้ย อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
ไม่ใช่สิ
งั้น
ชะงัน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมาชิมดูบ้างครับมาชิมดูบ้างนะครับว่า
จ้ะ
นี่ แล้วมันไม่มีพริกก่อนนะ
กินกับผักกินกับผักมันจะอร่อย
อะไรนะ
ของธรรมชาติเอาให้ลุงกินด้วย
โอเค นี่คืออะไรครับฝึกวิทยายุทธเหรอ
โลกกำบัง โลกกำบังข้าศึก
โอ้
ข้าศึกจะออกจากกระทะ
นี่คืออะไรอ่ะ
หมูกรอบ
มีเกลือไหม มีความเค็มอยู่เนาะ
นี่
นี่คือมันดีดทำไมอ่ะ
เพราะมันแตกออกไง
เหรอ โดยเคยโดนด้าไหม
ไม่เคย
แล้วจะรู้ไหมว่ามันไหม้แล้วนั่นน่ะ
ยัง เดี๋ยวเอาไป นี่มันทอดมันใจนี่
มันเป็นยังไงนะ
มันจะไม่ค่อยโสภาสถาพรเท่าไหร่
แล้วรสชาติจะเป็นยังไง
รสชาติมันก็เค็มๆนิดๆ เตรียมตะแกรงก่อน
เอ้เสียฟอร์มแล้วเนี่ย
หมูพิเศษ
อาวุธเหรอนั่นน่ะ ใช้น้ำมันหมูน้ำมันพืชครับ
อันขึ้น
นี่ก็อ้วน
ไม่อ้วนใส่ไม่เยอะ
เนี่ยนะไม่เยอะ
อันนี้ใส่ทอดมันก็เยอะ
นี่มันจะไหม้แล้วนะครับคุณจุมจี
ยัง นี่ไง โรยเข้ามา เดี๋ยวมันจ่อใกล้มันสิ
โอ้กระเทียมเหรอครับ กระเทียมสดเนาะ แล้วเดี๋ยวจะผัดกับหมูเหรอ
ไม่หั่นแบบเจียวไว้ใส่ต้มจืด มันหอมดี
ทำแบบนี้ทุกวันเลยเหนื่อยไหมฮะ
มันก็เป็นเหนื่อยเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก
เมื่อไหร่ชีวิตเราจะหยุดทำเรื่องพวกนี้
สิ้นลม
สิ้นลม ไม่อยากจะพักบ้างหรอ
นี่ก็คือขึ้นชื่อว่าพักแล้วนะ
นี่คือพักผ่อนอยู่แล้วเนี่ย โอ้
พักผ่อนเขาเรียกพักผ่อนเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไป ทำได้ก็ทำไป
นี่คือวิชาอะไรครับเนี่ยอันนี้ลงทะเบียนวิชาอะไร
เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียม ทำไมที่มอสอนวิชานี้ด้วยเหรอ
มีทุกอย่างเลยประกอบอาชีพมีทุกอย่างมีอยู่ในภาคปฏิบัติ
ทำไมมันดูนัวมันดูนัว
เดี๋ยวดูต่อไปไม่ต้องถามบ่อย เดี๋ยวผลมันจะปรากฏขึ้นมา
โอเค
เอาไปช่วยมาใส่ไป
ได้ผลไหม
ถ้าผล
รสเป็นไงรสชาติ
รสธรรมชาติ
โอเครสธรรมชาติ
ไม่ได้ปรุงแต่ง